วิการแบบนี้ ฮะ
ฝ่าบาทเขาเรียก
อ๋อเหรอ ขอเดชะ นี่มันก็ดึกแล้วอย่าวิการแบบนี้พระองค์สั่งเข้าเฝ้าพร้อมกันหรือว่ามีข้าศึกมาพระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ยิ่งใหญ่กว่าเรื่องข้าศึก
ยิ่งใหญ่กว่าอีก
เพราะว่าตอนนี้น้องสาวกูฟ้ารุ่ง ท้อง
มึงยืนทำไมเฮ้ย
มึงลุกนะนั่งลุก
ตอนนี้น้องสาวกูยังไม่ยอมบอกว่าใครที่เป็นคนทำ กูจะให้โอกาส ทหาร ที่อยู่ใกล้ชิดกับกู ได้ยอมรับความจริงออกมา
อย่าลอกเล็กดิอย่าลอกเล็ก
จากโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
มึงเนี่ยลองแรก
ประหารชีวิตอาจจะเหลือแค่จำคุก
ทำไม
ยอมรับมาแต่โดยดี
อย่าลอกเล็กดิ
ธาดา
พะยะค่ะ
ทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
กระหม่อมฉันไม่ได้ทำพะยะค่ะ
ไอ้ยอดรัก
มันฉันไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะไม่มีแรง
มึงเอาแรงไปทำอะไรหมด
เป็นอะไร
อุ้มคน
เฮ้ย เจ็บ
อุ้มมึงเนี่ย
ไอ้สักกริน
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย หายไปพีทำไมแล้วเนี่ย
บุกนี้ไม่เคยเล่นที่ไหนเลย ไม่นัดด้วย
ยังไง
อะไรถามอะไรผู้ชมค่ะ
กูถามว่ามึงทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำผู้ชมค่ะไม่ได้ทำ
สายัน
มาครับ
เฮ้ย
นึกว่าครูปรีชาเรียก
กูไม่ได้เช็คชื่อ
อ๋อเหรอ
กูถามว่ามึงทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
แน่ใจ
แน่ใจ
กูถาม
ไม่ได้ทำไม่ได้เสียงดังต่างคนต่างพูด
แล้วมึงจะเสียงดังทำไม
หายแป้งฟุ้งหมดแล้วเนี่ยแป้งมึงเนี่ย
มึงมีพิรุธนั่นแหละสายัน
กูไม่รู้ตรงไหนอะ กูไม่ได้มีอะไรสักหน่อยอะ
ไอ้เบลเบาเว้ยน้องใส่แว่นจะตายแล้วนะ ขับล่วงเก้าอี้เมื่อกี้นี้
ขำแกง
ไม่มีใครยอมรับเสรี
เฮ้ยถามคนนู้นกันนะคนนี้ไปแล้วทหารจากแถวหน้ากระดานเลขหนึ่งปฏิบัติไปเรายืน ยืนเลยยืน
อะไรเนี่ย
กูจะหาได้ใครทำมึงหญิงท้อง ยืนยืนยืน ทำไมไปยืนหัวแถวมึงอะ
ก็เรียงตามลำดับความหล่อไง โอ้โหถ้าเสียงขนาดนี้มาพี่กลับที่เดิมดีกว่า
เอาย้ายทำไมเล่าตรงเมื่อกี้หางแถว
หางแถวอยู่กลางๆดีกว่า
กิเลเลย
ถามมึงหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
มึงแน่ใจนะทำก็รับๆมาซะ แล้วมึงอะ
ไม่ได้ทำครับ
ทำหรือเปล่า
เปล่าครับ
ไม่ได้ทำนะ
จ้ะ
เดี๋ยว
ไม่ถามมันเหรอ
องค์หญิงก็คงไม่สิ้นคิดเอามันทำผัวหรอก
องค์หญิงอาจจะเมาเหมือนอีลำยองก็ได้
ถามหน่อยก็ได้
ครับ
ทำผู้หญิงท้องเปล่า
ไม่ได้ทำแต่รู้
มึงไม่ได้ทำแต่มึงรู้ จริงไหมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังสิ
ตอกมะขามซอย23กรุงเทพแกกรุงเทพแกวงเวียนใหญ่อะ
ผมจำซอยแม่นเลยนี่
ฝังใจเลย
ฝังใจเลย
ฝังใจ ตอกมะขาม
ตอกมะขาม
ตอกมะขามไง ทีนี้ก็วันนั้นก็ขับรถผ่านไปเจอเว้ย
เฮ้ยจริงดิ
ไอ้วันนั้นที่เล่นจันลันนะจำได้ปะ
จำไม่ได้เล่นหลายคืน
ยืนเรียงกันเป็นแถวเลยอะ
เหรอ
ตั้งแต่30ยัน60เลยอะ
จ
โอ้ฝังใจเลย
ำฝังใจเลย
นั่นแหละกูก็เอ๊ะรถใครวะคล้ายๆรถคนรู้จักกูก็เดินเข้าไปทักเลยไปใกล้ๆไปเคาะกระจกรถเปิดกระจกเท่านั้นแหละ
ไอ้บิ๊ก
พ่อมึง
ไอ้เบล
อะ
ก็มึงก็นั่งคู่อยู่กับกู
กูหลับ ใจปั้มเลย
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรยื่นให้1,000
พ่อกู
ใจ
แล้วทำผู้หญิงท้องเปล่า ถามอะไร กูถาม
เรื่องจริง
เรื่องจริงอะไรอ่ะ
ท่ายางกะทีนึงครับ
เพชรบุรีนะ
นั่นแหละ
ทำไมวะ
มันจะมีร้านขายพวงมาลัยไง กูเห็นจอดอยู่อะ
จริงดิ
นั่นแหละ
ไอ้บิ๊ก
กูไม่กล้าทัก ไม่กล้าทักเลยอยู่ร้านแรกเลย
ไอ้บิ๊กอะ
เฮ้ยมันตอบยังไงวะมุกเนี้ย
ก็นั่นแหละ และขยันส่งซะด้วยทำผู้หญิงท้องเปล่า
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำนะ แล้วมึงทำผู้หญิงท้องเปล่า
เปล่า
ทำไมเสียงอ่อยจัง
ไม่ค่อยสบาย
ทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำไม่ทำ
มีเรื่องอะไรครับมีเรื่องอะไรครับ
มีอะไรอีกละเบื่อถามอะไรอีก
ยืนตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นปวดหัวว่ะ
ไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำแล้วมึงก็ทำผู้หญิงท้องเปล่า
ไม่ได้ทำ
อ่ะไม่ได้ทำแล้วมายืนทำไมไรหน้าแหก
เฮ้ย
มึงก็ต้องยืน
ไปถามเขาสิ
ก็มึงเรียกให้กูมายืน
ตาแดงจัง
น่าสงสารสอนรามว่ะ
ทำไม
สงสารเขาทำไมล่ะ
ยืนตั้งแต่6 โมงเย็นนี่จะเที่ยงคืนแล้วยังไม่นั่ง
เฮ้ย
ตีตัวยืนนะดูสิ เขาต้องยืนเป็นพรีเซนเตอร์ให้
กูก็อยากจะไปโฆษณานี่แหละแต่ว่ากูติดสัญญาอยู่กูเป็นพรีเซนเตอร์อีกบริษัทหนึ่ง
เฮ้ยบริษัทอะไรวะเนี่ย
มา
ม้าแผงม้าแผง
มาแผงมาแผง
ม้าแผงลิเก
ข้าจะให้โอกาสยอมรับอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครเป็นคนที่ทำน้องสาวเราท้อง ให้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว ชัดเลย
เฮ้ย มึงไม่ถอย
สายัน
ไม่ใช่ยัน
มึงเองเหรอ กูหลงไว้เนื้อเชื่อใจมึง ทำไมมึงกล้าทำกับน้องกูแบบนี้
ไม่ได้ทำ
มึงจะไม่ได้ทำได้ยังไง
โอ้ไม่ได้ทำอ่ะ
ถ้ามึงไม่ได้ทำแล้วมึงจะกล้าออกมาทำไม
ผีผลัก
ผีบ้านป้ามาดูลิเกเหรอ
ลงมากับผีพ่อมันอ่ะ
พ่อกูยังอยู่
ไม่มีใครยอมรับ ปากแข็งกันดีนะ จะทำยังไงต่อไปดีวะเสรี
พะยะค่ะผมใช้มีความคิดเห็นว่าถามใครมันก็ไม่รับใช่ไหมเราก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พึ่งสิ่ง
ว้าย
อะไรมึง
หมดอนาคตแล้วพวกเรา
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เล่นขำขนาดเนี้ยแม่นั่งเนี้ย
ขำข้างใน
อยู่
นั่นน่ะ
เป็นคนขันยาก
ยังไม่เช้าสิแม่เขาเลยไม่มีอารมณ์ขัน
อันนั้นมันไข่
กระพริบตามันก็จะได้รู้มีชีวิตอยู่
เขาตั้งใจดู
ไอ้ลูกบนเอายากขอลูก
เฮ้ย เดี๋ยวมึงแอบดูอ่ะ
ดูอะไรเรา
หายจะไปจับปิงปอง
ไม่เอาไปนี่
เฮ้ย มึงเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
ไปนั้นมีคำว่าผัว
มึงรู้ได้ยังไง
รู้เคยเล่น
ฮะ
เล่นที่ไหนมา
ใครเปิดก่อนตาย
เกือบเห็นว่าใครเปียร์แชร์ได้
พรุ่งนี้3 โมงเช้าขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรง
จะเปียงเดียว
เปิดพร้อมกัน ใครเปิดเจอคำว่าผัวกูจะตัดหัวมัน
นี่ค่ะเจ้า
เล่นลิเกมักง่าย
มึงว่าใคร
ผมเอ่ยชื่อปะล่ะ ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีอยู่เขาบนบานศาลกล่าวได้
ก็ได้ กูไม่ได้เกี่ยวเลยจะแทงแม่ง
มึงแทงใคร
ผมมีมีดปะล่ะ
ไปเถียงเขาสิ
ฝากไว้ก่อนนะมึงนะ
ฝากก็ฝาก
อย่าให้เจอคำว่าผัวแล้วกัน
เจอที่ไหนกูจะยิงแม่ง
มึงจะยิงใคร
มีปืนไหมเนี่ย โอ้ย
สักกริน
เดี๋ยวผมเห็น
ทำไมใจร้ายกับหญิงแบบนี้ติดสัญญากับหญิงว่าจะบอกความจริงกับเจ้าพี่ไงล่ะ
เดี๋ยวบอกพรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้
ไม่รับผิดชอบอะไรเลยสักอย่าง
เขาเคยรับผิดชอบใคร
บอกพรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้
แต่ถ้าไอ้นี่มันจับได้อะ เนี่ย ถ้ามันจับได้ผัว แล้วลูกออกมาหน้าจะเป็นยังไงฮะ
อย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามัน
เอาหน้าฉันไม่เหมือนมนุษย์ไงแล้ว โธ่มีผัวตลกอะขำทั้งคืน
ไอ้แก้วขำไหม
อะไร
แก้วขำไหม
อุ้ยนั่นหน้าบูดหน้าบูด กูไม่ค่อยทำงานไง
เฮ้ยไป เอามึง
ชอบ
เขารู้เหรอทำงานทำอะไร
เอาไปทำงานบ้านงานเรือน เนี่ยที่นั่งขำๆกันนะไม่ค่อยทำงานกันทั้งนั้นเนี่ย
เขาไปดูลิเก
โอ้ดูลิเก
ไม่มีเวลาทำ
กูไปแล้ว
มึงพูดเรื่องอะไรไป
เอางี้
แยก
ใจเลย
ใจอะไรอ่ะ
เล่นมาหลายคืนแล้วมึงเปิดทีไรมึงก็เจอคำว่าผัวทุกทีอะ
รู้ได้ไงไม่บอกเขาเนี่ย
เนี่ย โอ้ยบิ๊ก
ถ้าไม่ใช่กูล่ะ
มึงไม่งั้นเรื่องจะไปยังไงแล้ว
อาจจะเป็นไอ้บอยบาสก็ได้
มึงจะบ้าเหรอมึงนั่นแหละคำว่าผัวอยู่ที่มึง
ทำไม
มึงคิดว่าเขาไม่เคยดูไลฟ์สดเราเลยไง คำว่าผัวอยู่ที่มึงเอาจริงเอาวันนี้เล่นฉีกเลย
มึงจะฉีก
ฉีกเลยต้อนรับปีใหม่นี่
แล้วกูทำไงอ่ะ
เปลี่ยนกับกู
เฮ้ยมึงตายนะ
กูยอมตาย
จริงนะเนี่ย
เดี๋ยวตอนเลิกกูก็ฟื้น
เฮ้ยมันจะเป็นพี่น้องก็ต้องอย่างนี้มึงต้องตายแทนพี่ได้
มึงเอา อันนี้คำว่าผัวนะ
ก็มึงบอกใช่อ่ะกูให้
กูยอมตายแทนมึงไปลบหน้าเลยกลับบ้านได้เลย
เดี๋ยวกลับพร้อมกันเดี๋ยวกูรอ
เดี๋ยวกูเอาคำว่าผัวไปขึ้นเฝ้าเจ้ามึงรอดมึงรอด ไม่มีนั่นคำว่าผัวอยู่ที่กูแล้ว
นี่ตั้งแต่มึงเป็นน้องมานะเนี่ยวันนี้มึงเพิ่งดีวันนี้วันเดียวนอกนั้นมึงเลวหมดเลย เนี่ยมึงดีวันเนี้ยเนี่ยเพิ่งดีเนี่ย เอากูคันกูก็มีคันเหมือนกันเอาไหม
เดี๋ยวมึงเจอกันฉากหน้า วันนี้เตรียมเพลงมาให้เดี๋ยวเจอกัน
ได้ มึงเพิ่งดีวันเดียวเว้ย ถ้าชีวิตเลวตลอดตั้งแต่เกิดมาเนี่ยวันนี้มันดีวันเดียวเอง มึงอะเลวทั้งชาติไอ้เวร แม่งเอ้ย